หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการไจ้ไค่เล่าเจ้าศุกร์สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจ้ารายงานตัวแล้วหลังเคารพธงชาติยามแลงที่ไหนฝนตกพ่องที่ไหนยังคงแดดอยู่พ่องที่ไหนอ่าให้โซโซพ่องที่ไหนเออตั้งเออตั้งพ่อง <laughs> ได้หมดนะเจ้าส่วนของจุ้งเดี๋ยวเอาไว้ลุ้นนะเจ้าว่าจะถูกก็ว่าบ่ถูกอย่างไรเนี่ยเนาะแต่ว่าเอ่อเปิ้นฮ้องว่าอย่างอะเจ้าเอิญเฮาตัวเก่าได้ถูกรางวัลสักหนึ่งรางวัลก็ยังดีนะเนาะรางวัลน้อยรางวัลใหญ่ฮับหมดแล้วเจ้าขอโชคดีกันทุกท่านทุกคนและโชคดีไปแล้วก็มีที่ให้ หอนวอนตุกก็มีตีเมื่อเจ้ากำแยงแมลงกำยอกก็มีนะเจ้าเอ้าบอกว่าอะไรอย่างจะเกิดขึ้นเจ้าเฮายังคงอยู่เป็นกู้เป็นเกมคุณผู้ฟังกันอยู่ตลอดและตลอดไปอ่ะขอบคุณเจ้าผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้สดๆกันเลยเจ้าและก็หลากหลายสถานีที่จะนำรายการออกรีรันแหมยกแหมรอบหนึ่งบอกวันพุธกับวันหือเนี่ยเนาะสองช่องทางการติดตามรับชมของเฮาเจ้าช่องทางแรกจะหันจุงหน้ามนปื้นวุ่นนั่งอยู่นี่แล้วเรียบร้อยกับการไลฟ์หน้าเพจใจแค่เล่าเพจไว้เก้ารู้เท่าทันสื่อเจ้าคุณผู้ฟังกำลังอยู่หน้าฟีด โทรศัพท์มือถืออยู่หน้าฟีด Facebook กันอยู่ก็สามารถที่เข้าไป search เซ้าหากันได้กับเครื่องหมายเครื่องขยายเนี่ยนะเจ้าเครื่องหมายแว่นขยายนะเต็กเข้าไปแล้วก็พิมพ์ใจไข่เล่าหรือว่าไวยเก่าหูเต้าตันสื่อก็ได้นะเจ้าขอบคุณสำหรับการอยู่เป็นกู้เป็นกิมกันเนอะแน่นอนรายการของเฮาสนับสนุนหลักโดย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเชียงใหม่และ โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าขอบพระคุณนักๆกันเลยเนอะเอาละสองเรื่องราวแรกสำหรับข่าวสารนะ มันก็เหมือนเล่าข่าวเจ้านี้นะคะจุ้งโอ้ไปเหมือนใยคุณผู้ฟังเจ้าเพราะว่าจุ้งนำเอาเรื่องจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยมาฝากคุณผู้ฟังกันซ้ำคนอาจจะได้ปะหันข่าวก่อนหน้าแล้วเรียบร้อยซ้ำคนอาจเออแค่หาหันกระจุ้งเนี่ยเนอะเออบุญดีกับบ่ส่งต่อเนาะเพราะว่าวิเคราะห์กันแล้วเรียบร้อยมันคือข่าวปลอมเพราะฉะนั้นก็บ่ควรจะแชร์ต่ออันใดที่เป็นเรื่องแต่และเป็นประโยชน์เราก็สามารถส่งให้กับเจ้าหมู่กันได้กับข่าวแต่นะเนาะคุณผู้ฟังเจ้าอ้าวจั่วหัวเรื่องแรก การโหลดแอปยืนยันตัวตนฮับ Digital Wallet เนี่ยคือถูกหูบสตังค์หมดบัญชี ก่อนหน้านี้ก็ต่างคนก็ต่างมีแอปพลิเคชันเนาะและทีนี้สำคนโหลดก็โอ้ยมันจะได้ว่ะมันจะถูกหูบสตังค์ก้าแอนอหลายสิ่งอย่างต้องจะก็กลัวใครใดก็ใครใดกลัวก็กลัวเจ้าอ้าวแต่อย่างใดเหี่ยก็ก้าวข้ามความกลัวด้วยการไปเสาะหาข้อมูลแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันมาจากระบบปฏิบัติการที่ถูกต้องแล้วเรียบร้อยก็เลยสบายใจกันหน่อยนะทีนี้กรณีที่มีผู้โพสต์ข้อมูลว่าการโหลดแอปยืนยันตัวตนฮับเงิน Digital Wallet เนี่ยยังคือถูกดูดสตังค์หมดบัญชีซึ่งตังสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนเปิ้นเกลยตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงว่าเนี่ยแอปพลิเคชันทางรัฐยังบ่มีการเชื่อมกับบัญชีธนาคารและยังบ่มีการเก็บข้อมูลบัญชีธนาคารของพ่อแม่พี่น้องสักคนตัวเนอะซึ่งแอปพลิเคชันทางรัฐในนะเจ้าจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็บริการของหน่วยงานของทางภาครัฐต่ออันภายใต้วิธีการเชื่อมต่อที่มีการควบคุมกำกับพอกอยแล้วก็มีความมั่นคงปลอดภัยสูงนะเจ้าโดยบ่ได้เปิดให้กับบุคคลทั่วไปหรือภาคเอกชนหรือว่าธนาคารเนี่ยเชื่อมโยงข้อมูลบัญชีแล้วก็ระบบบริการกับแอปพลิเคชันทางรัฐแต่อย่างใดทีนี้แอปพลิเคชันที่ว่าเนี่ยนะเจ้าก็มีมาตรการในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของระบบแล้วก็ข้อมูลต่างๆตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบแล้วก็พัฒนาระบบที่มีการเข้ารหัสข้อมูลแล้วก็ใจเทคโนโลยีการยืนยันตัวตนที่ทันสมัยซึ่งมันเป็นมาตรการป้องกันแล้วก็รักษาความมั่นคงปลอดภัยของระบบการพิสูจน์การยืนยันตัวตน เค วาย ซี นะเจ้า Know Your Customer เนี่ยเนาะแล้วก็ข้อมูลต่างๆตามมาตรฐานสากลเพื่อเป็นการป้องกันบ่ให้คนอื่นเข้าถึงข้อมูลของประชาชนคนท่านได้โดยเน้นเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของระบบแล้วก็ข้อมูลเป็นสำคัญนะเจ้าทีนี้ปอมีถึงว่ามีการตรวจสอบแล้วก็ทดสอบระบบอย่างติดต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการเจาะระบบแล้วก็การแก้ไขช่องโหว่ต่างๆที่มิจฉาชีพจะเนี่ยสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั่นนะเจ้า บอกว่าจะเป็นก่อนให้บริการระหว่างให้บริการเพื่อป้องกันการแฮกข้อมูลแล้วก็การเข้าถึงข้อมูลและก็บริการโดยไม่ได้รับอนุญาตแน่นอนว่าเราติดตั้งแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยจากเอ่อ Apple App Store หรือว่า Google Play Store คือไผที่ใช้ระบบ iOS ก็จะเป็น Apple App Store เนาะส่วน Google Play Store ก็คือจะเป็นระบบ Android มามีการส่งลิงก์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนกดเราจะต้องโหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนทีนี้การที่บอกว่า เฮาโหลดแอปนี้แล้วใส่ข้อมูลแล้วไปแล้วเนี่ยการยืนยันตัวตนฮับสตางค์เนี่ยจะยังถูกหูบสตางค์หมดบัญชียังบ่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเตือเป็นข่าวปลอมนะเจ้าแต่ที่แน่ๆ Digital Wallet จะยังคงมีอยู่ก่อและเราจะสามารถ ใช้ Digital Wallet นี้ได้ก่ออะอย่างอย่างใดเนี่ยมันยังบ่ฮู้เพราะมีการเปลี่ยนแปลงมาพอดีพอดีเนาะคุณผู้ฟังเจ้าทีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราคงต้องติดตามกันต่อไปซึ่งคนก็บอกว่าโอ้ถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันออกไปเถอะแต่คุณผู้ฟังเจ้าลองกอยพอดีๆแหละในฮั่นเนี่ยมันก็มีข้อมูลหลากหลายที่เราสามารถเข้าถึงบริการของทางรัฐบาลได้นะเจ้าแยงกอยพอก่อนเราลองลืมเรื่องราวของ Digital Wallet กันไปก่อนแล้วเราลองกอยพอแล้วว่าเออมันมีเรื่องอะไรอย่างที่น่าสนใจแล้วเราสามารถติดต่อกับทางภาครัฐได้เนาะบ่ต้องถอนเตือเจ้าแม่ฟังมันไปก่อนเนาะคุณผู้ฟังอ้าวคราวนี้ข่าวปลอมติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วใส่ข้อมูลแล้วเรียบร้อยเราจะถูกหูบสตางค์ยัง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 บ่เกิดอะไรอย่างขึ้นเตือนนะเจ้าอ่ะฝากกันเอาไว้ตัวเนาะขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกันตัวนะเจ้ามาถึงแฮมเรื่องเรื่องอู้จากกันถึงเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้เนี่ย วันก่อนมีเจ้าหมูจุ้งคนนึงบอกว่าโอ้ เจียงใหม่เป่งแต่เป่งว่าแต่เออเจ้าหมูที่อยู่ต่างจังหวัดนะเจ้าก็เลยบอกว่าก็เป็นช่วงหน้ามาเลยกะเธอไอ้หนอฝนตกมากำปะโต เป่งละเป่งลึงสักวันที่ฝนตกก็มืดอึตึหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าวันใดแดดแจ้งเส้นแรกนี่ก็ปะโตฟ้านี่หมดจดหลอดอะคนว่าฟังเจ้าบักกึดถึงเลยว่าช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันจะสักมอกใดอย่างใดเนาะทีนี้เขาก็บ่อยากให้ฮือมีเจ้าในช่วงเวลานี้ไอ้ฝุ่นที่ว่าเนี่ยและก็มีข่าวมาว่ามลภาวะจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์มันแต่ก็ว่ามันเล่นนะประเดี๋ยวนี้เนี่ยเนาะอ้าวเพราะฉะนั้นก็เลยมาสืบเสาะหาข้อมูลให้คุณผู้ฟังกันเจ้า มีการศึกษานักหนาปะป้านที่บ่งชี้ว่าการสัมผัสมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝุ่นขนาดจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะเจ้าเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เนอะการศึกษาที่กล่าวมาในบทความเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาระยะยาวนะเจ้าที่อเมริกาซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับที่ผ่านมาว่าไอ้มลภาวะที่ว่านี่นะเจ้ามีตึงจากไฟไหม้ป่าการเผาเอ่อเปิ้นว่าอย่างวัสดุจาก การเกษตรอะเนาะการเผาต่างๆมลพิษจากท้องถนนแล้วก็อุตสาหกรรม อันเนี้ยเพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อมได้นักขึ้นเมื่อติดตามในกลุ่มประชากรขนาดใหญ่โดยเชื่อว่ากลไกที่ยังให้เกิดอัลไซเมอร์เพิ่มนักขึ้นก็เกิดจากฝุ่นละอองขนาดน้อยเนี่ยนะเจ้าไปสามารถไปกระตุ้นการอักเสบในสมองนำไปสู่การสะสม โปรตีนผิดปกติที่ฮ้องว่าอะไมลอยด์เบต้าเพิ่มนักขึ้นอันนี้เลยนำไปสู่การเกิดสมองฝ่อในที่สุดทีนี้ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยนะเจ้าจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยต่อโรคอัลไซเมอร์ประเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเจ้าก็เป็นที่ยอมรับในสมาคมวิทยาศาสตร์นานาชาติกันแล้วเปาะไปถึงใน Alzheimer's Association กันตัวนะเจ้าทีนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้องได้รับข้อมูลข่าวสารจากสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็น ไอ ดอท ด จี โอ ดอท ที เอช นะเจ้า พี เอ็น ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งเราจะได้หูแนวทางของการป้องกันตัวเก่าเฮาว่า เฮาเนี่ยอยู่ในหล่มอยู่ในมงของ พี เอ็ม สองจุดห้า เลยเนาะแต่เราจะปลอดภัยจาก อัลไซเมอร์อย่างใดเราจะปลอดภัยจากโรคปอดอย่างใดเราจะปลอดภัยจากโรคร้ายๆที่มาจากฝุ่นจิ๋วอันนี้อย่างใดอันนี้ก็ฝากคุณผู้ฟังกันเอาไว้ตัวนะจะด้วยความห่วงใยนักๆเนอะขอบคุณสองข่าวจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยและก็ถามว่าอัลไซเมอร์เนี่ยมันส่งผล พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลต่ออัลไซเมอร์ก็ส่งผลแล้วอาจจะมีคนเป็นโรคนี้เพิ่มเติมนักขึ้นกันตัวเนาะเพราะฉะนั้นแล้วฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้ามาสองเรื่องราวข่าวเบ็ดเสร็จไปละเรียบร้อยละเงียบใดต่อจุงจาเจ้าต่อเนื่องกันเลยเจ้าสำหรับใครที่ปะหันการโฆษณาโอ้อวดเกินแต่จุงบอกกันอยู่ตลอดเลยนะเจ้าบอกจนหิมปากจะพดงอนนี่ละเจ้า <laughs> ถ้าบอกว่าบอกจนเขี้ยวปองแง้มนี่ก็จุงก็บอกว่าเขี้ยวแง้มมันเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวไปถามแม่ก่อนเนอะลักษณะเหมือนแบบ เขี้ยวมันหล่อนไปอีกอหรืออะไรอย่างจะใดเดี๋ยวต้องไปถามก่อนอืม บอกฮือหูบอกฮือ จำได้บอกฮือกระตุ้นเตือนบอกฮือตระหนักถึงว่า สิ่งที่เขาโฆษณามาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราบ่ควรจะเชื่อ และก็บ่ควรที่จะปล่อยให้เขาอยู่อย่างอี้ต่อไปถ้าเป็นไปได้จีแจ้งสายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกนะเจ้าหนึ่งห้าห้าหกเนาะจีแจ้งผลิตภัณฑ์สุขภาพที่โฆษณาโอ้อวดเกินแต่เนอะขอบคุณเจ้านักๆกันเลยเนาะ เอาละเจ้ามาถึงเรื่องของ ช่วงรู้ไว้ใช่ว่าโอ้รู้ไว้ก็ได้ประโยชน์เจ้ารู้ไว้ก็สามารถนำไปบอกต่อเฮือกันกับ คนที่เฮาฮักได้หรือว่าเฮาปะหันและเฮามีความปรารถนาดีกับเปิ้นเฮาก็สามารถที่จะบอกกล่าวกันได้นะเจ้าเรื่องนี้คืออาหารและ โภชนาการของแม่ให้นมบุตรหรือ เรื่องราวของแม่ลูกน้อยจุ้งจาก็บอกเคยเป็นกำเตือนเนี่ย <laughs> บ่ได้มีประสบการณ์กันเป็นแม่คนเนาะแต่ทีนี้ก็จะมีหันลูกหลานตันเต้าอะเจ้าเปิ้นกับมีลูกมีอะไรอย่างกันมาแต่ทีนี้เรื่องราวของอาหารก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเจ้าหลานจุ้งก็ก็หาเป็นแม่ลูกน้อยเนี่ยนะเจ้าจุ้งก็เป็นย่าเป็นอุ้ยแล้วเจ้าว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> ลูกของหลานเนาะเอ่อ เวลาจะกินไอ้อย่างเตือนนึงเจ้าเนี่ยคนมาฟังเจ้าโอ้ยละอ่อนสมัยมาเดียวแต่อีแม่เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนอีแม่เกิดจุ้งนี่นะโอ้ยได้กินอันข้าวกับไข่ต้มอ่าพริกฮะเกลือหอมมันยังก็ตึงบ่ได้กินนะเจ้าจนอีแม่ก่ายไข่เนาะหรือมาอันดีมาน้อยได้กินแคบหมูนะเจ้าแคบหมูก็แคบหมูโอ้เปิ้นจืนสมัยแต่ก่อนน่ะเปิ้นจะใส่หยังเกลือบ่ได้เปิ้นก็บ่ใส่เจ้าทีนี้พอทูสมัยบ่เดียวตาหลานจงเจ้าเกิดลูกได้เหี่ยสักกี่วันเตียวได้มอกหายเจ็บแผลแล้วบอกเป็นหยอกหมูกระทะละเข้าเนาะอ่ะมาฟังกันเจ้าเป็นข้อมูลดีๆจากกระทรวงสาธารณสุขในหมอพร้อมอัปเกรดเจ้า วันก่อนต้องเข้าแอปหมอพร้อมมาได้จะก็ไปเสิร์ชถามในพันทิปเนาะเฮ้อยังเปิ้นเข้ามาได้กะสู่เขาเป็นเหมือนข้าก่อย <laughs> เปิ้นก็บอกว่าเออมันอยู่ในช่วงของการอัปเกรดกันอยู่นะเจ้าทีนี้พออัปเกรดเสร็จปั๊บโอ้ยมีเปิ้นฮ้องว่าอย่างอะเจ้ามีเรื่องราวมีข้อมูลสาระดีๆในห้านปะเลอะปะเตอเลยก็เลยนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนี่ละเจ้าในเรื่องของอาหารและโภชนาการของคุณแม่ให้นมบุตรหรือว่าแม่ลูกน้อยเนาะแน่นอนทางอู้กันอยู่เจือๆว่าการกินอาหารครบห้าหมู่เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัติบอกว่าจะเป็นแม่ลูกน้อยบอกว่าจะเป็นละเด็กละอ่อนบอกว่าจะเป็นคนวัยเยี่ยกันหรือแม้แต่กระทั่งผู้สูงอายุเราจะต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เนาะนั่นก็คือหมู่ที่หนึ่งกลุ่มข้าวกลุ่มแป้งข้าวก็จะเป็น ถ้าเป็นข้าวบักคัดขาวได้ดีเจ้าข้าวให้อีนะอ่าข้าวให้ข้าวกล้องเอ็เนาะถ้าเกิดว่าข้าวให้ก็จะเป็นข้าวนึ่งข้าวกล้องก็จะเป็นข้าวเจ้ากันไปถ้ามันบักคัดสีแต่ถ้าเกิดว่ามันคัดสีนั่นนะเจ้าเขาก็กินในปริมาณที่มันพอดีกับที่ร่างกายจะเอาไปใช้พลังงานเนาะกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผักนะผักต่างๆผักใบเขียวนะเจ้าผักสวนครัวหัวกินได้ผักปืนบ้านเฮาอันนี้ก็สามารถกินได้เนาะเจ้าสามก็คือกลุ่มผลไม้รากไม้ต่างๆเนาะอันเลือกอันที่หวานนักหวานน้อยกันตัวเนอะนะเจ้าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพของแม่ลูกน้อยแล้วก็ลูกน้อยตัวนะเจ้ากลุ่มที่สี่คือกลุ่มเนื้อสัตว์ที่เป็นของว่าโปรตีนเนาะกลุ่มที่ห้าก็คือกลุ่มนมต่างๆเหล่านี้ที่กินให้ครบแบบดีกินนักอันใดอันหนึ่งจุ่งแต่ว่าเมื่อไรกินข้าวกับหยังข้าวไข่ทอดอิ่มแล้วก็อิ่มเลยผลไม้กินก็เออไม่ได้กิน <laughs> นะผักได้กินก็โอ้ยมาสักเม็ดผักป้อมมาได้ยังไม่ได้กินเลยอ่าแสดงว่าข้าพันจุ่งไม่ได้กินอาหารครบห้าหมู่แล้วเจ้าเพราะฉะนั้นแล้ว ใส่ใจข้อมูลนี้ให้ดีๆแล้วเฮาไปเลือกสรรว่าหนึ่งจานข้าวของเฮาเนี่ยนะเจ้าหรือว่าหนึ่งคาบของเฮาเนี่ยเฮาจะต้องได้กินตึงข้าวตึงผักตึงผลไม้ตึง จีนป๋าแล้วก็เปาะไปถึงนมเพื่อที่จะเป็นแคลเซียมบำรุงสุขภาพร่างกายแม่กันตัวเนาะอ่ะแล้วแม่ มารเออไม่ใช่แม่มารแม่ลูกน้อยหรอนี่อย่างไรในช่วงหกเดือนแรกนะเบ่งลูกออกมาแล้วลูกได้หกเดือนแรกแล้วจะปริมาณพลังงานที่อ้างอิงควรจะได้รับเพิ่มนักขึ้นก็คือต้องกินอาหารที่ครบห้าหมู่เนี่ยแต่ได้ในปริมาณนักขึ้นเพื่อจะได้มีแฮงในการที่จะ ผลิตนมให้ลูกได้กินเนาะไอ้นี้นมก็ต้องเป็นนมที่ผ่านจากอกแม่ที่แม่กินอาหารที่มีคุณภาพเต้าอั้นนะเจ้าก็ถ้าเกิดว่าไปเสาะหาตั้งขนมหวานตำส้มไอ้อย่างที่มันเผ็ดๆกันเนี่ยเดี๋ยวลูกเสาะต้องหำละลุต้องหำละเนาะอ่าส่งผลเพราะฉะนั้นในช่วงหกเดือนแรกปริมาณพลังงานที่ควรจะได้รับเพิ่มขึ้นแหมห้าร้อยกิโลแคลอรี่ต่อวันแล้วก็เพิ่มขึ้นแหม สามร้อยกิโลแคลอรี่ต่อวันกันตัวอ่ะบอกว่าจะเป็น ในปริมาณเท่าไรแต่ว่าสารอาหารกับปริมาณอาหารเนี่ยแตกต่างกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นจงเชื่อว่าแม่ลูกน้อยสมัยบัดเดียวอะข้อมูลที่มาจากหมออะฮับหูฮับทราบกันเป็นอย่างดีถามตีแยงเปิ้ลให้ดีแล้วก็เอามาปฏิบัติเจ้าลูกจะได้สมบูรณ์แข็งแรงปอไปถึงแม่ตัวเนาะอ่าเกิดลูกมาใหม่ป้าบนี่ สูญเสียนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นเลือดกาแคลเซียมกาสารอาหารต่างๆในร่างกายที่จะต้องได้รับการบำรุงกั๋นตวย นี่ในช่วงหกเดือนหลังเจ้า อ้าว หกเดือนหลังลูกคว่ำละบ่ลูกถืดละบ่เนี่ยเนาะ ไขมันน้ำตาลแล้วก็เกลือแนะนำให้ใจแต่น้อยเต้าที่จำเป็นคือลดปริมาณเครื่องปรุงหวานมันเค็มต่างๆเหล่านี้โดยอ่านฉลากโภชนาการนะเจ้าหรือว่าสังเกตสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพเนาะว่าขนมถุงหนึ่งถุงหนึ่งซองเนี่ยให้พลังงานเต้าใดให้ไขมันให้น้ำตาลให้ความเค็มเต้าใดเนี่ยนะเจ้าถ้าเกิดว่าเขากินมันกินแรงซองมันแบบอิ่มอ่ะมันต้องกินนักๆกันเหมือนจุ้งซื้อขนมกินอ่ะกินซองเดียวมันแบบอิ่มแต่ถามว่าได้พลังงานก็ป้าโธ่เป็นไขมันแวดตะลุ่มขี้ปุ่มเนี่ยเจ้าประเดี๋ยวนี้ งดเลี่ยง ใช้คำว่างดเลยดีกว่า เลี่ยงก็ ขอจิบแหกำเอียสีจะเป็นจะอี้เนาะเพราะฉะนั้นงดเลยบ่ต้องกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนบอกว่าจะเป็นกาแฟชาแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังหลานสาวจุ้งเกิดลูกมายังบ่ตันออกเดือนเตื้อก็อันลูกมันบ่หลับเมื่อคืนน่ะเมื่อวันก็เลยไข้รับหูเยียดใดก็หยอกกาแฟกับ เป็นดีไข้ลิ้วหูปุ๊ดออกมาเป็นติ่นเป็นติ่นคนผู้ฟังเจ้าเนื่องจากว่ากาแฟมันก็มีส่วนผสมของคาเฟอีนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกกันไปนี่ละเจ้ากระตุ้นเตือนให้ฮู้ว่ามันเป็นจะอีเนอร์โทษมันเป็นอย่างไรประโยชน์มันเป็นอย่างไรแล้วก็ให้ฉุกกึดอยู่เสมอว่าสิ่งที่คนใหญ่สอนให้เนี่ย เปิ้นก็ด้วยความหวังดีเนาะแต่สู้เขาจะเชื่อบ่เชื่อกันแล้วแต่สู้เถอะข้ามบอกสู่ละไอ้น่ะเอออันนี้ที่จุงอู้กับหลานนะจ๊ะอ่ะ เลือกบริโภคเกลือหรือผลิตภัณฑ์ปรุงรสที่เสริมไอโอดีนอ่าที่เสริมไอโอดีนแม่จะได้บ่ต้องเป็นคอออมเนาะไอโอดีนนี่เกาะข้องเกี่ยวกันกับระบบเลือดในร่างกายกันตัวนะเจ้าและบ่ดีลืมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำสะอาดในเจ้ากินให้เพียงพอนะเจ้ากินน้ำนักๆดีกว่าเนาะจะได้ช่วยในการไหลเวียนของเอ่อระบบไหลเวียนของเลือดหรือว่าช่วยพอกอยผิวพรรณวันนะให้ผุดผ่องผ่องใสนะเพื่อให้แม่มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ปริมาณน้ำนมให้กุ้มให้ปอกับลูก แล้วก็เป็นน้ำนมที่มีคุณภาพแล้วก็สารอาหารครบถ้วนสำหรับลูกน้อยนะเจ้าเข้าไปพอข้อมูลอันนี้แหมยกแหมรอบได้กับ Facebook Live ของจุ้งบเดียวเนี้ยหรือมาอันก็เข้าไปที่หมอพร้อมของทุกท่านก็ตึงจะมีหัวข้อจะอี้เฮาก็กดเข้าไปแล้วเปิ้นก็จะมีภาพอินโฟกราฟิกมาเฮ้อจะอี้ละเจ้าส่วนใครที่ชมไลฟ์กันอยู่บเดียวนี้ก็จะได้รู้ว่าอ๋อ สิ่งที่จุ้งอุ้มเป็นจะอี้ลู่เนาะนะอันนี้คือเรื่องที่จุ้งนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะเจ้าอ่ะ เสียงและยังจ้องจ้าเออเสียงเตื้อเวลากำลังหมุนไปตั้งแต่ละหันเมาฝอยไปเลยเนี่ย <laughs> มามาเรื่องนี้เรื่องนี้เฮ้ยจุงยักยั้งก่อนสักประมาณนาทีนึงเจ้าเพราะว่าคลิปนี้น่าสนใจคุณผู้ฟังเจ้าในช่วงจับเข้าคุยเนาะวันนี้จะมานำเสนอเรื่องของอันตรายจากคอนแทคเลนส์นะเจ้า แล้วคอนแทคเลนส์มันคืออะไรอย่างไหมอ ถ้าจุงอู้คำศัพท์แปลกๆและแม่บ่เกยกับคำศัพท์นี้แม่ก็จะถามทันทีเลยว่ามันคืออะหยังเพราะฉะนั้นจุ้งก็เดาว่าบัดเดี๋ยวนี้อีแม่ฟังอยู่และอีแม่ก็จะถามเนาะแหมบืดแมลงปิ๊กไปถึงบ้านแล้วก็เนี่ยจัดรายการเสร็จแล้วก็ปิ๊กไปถึงบ้านก็บ่อยากเข้าไปตอบคำถามแหมรอบเพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามเลยตอนนี้นะเจ้าคอนแทคเลนส์เปิ้นใจแตนแว่นตานี่คุณผู้ฟังเจ้าเนี่ยอันนี้ก็คือจุ้งถนัดในการใจแว่นตาแต่ว่าก็จะมีกลุ่มคนวัยทำงานที่เปิ้นต้องการโอ้ยความสวยหล่อยังคงอยู่บ่อยากให้มีแว่นตาไว้เติกพอมันเติกแล้วนะเจ้าอ่าวันก่อนเนี่ยคุณผู้ฟังอันกำลังเก็บครัวอยู่ <laughs> แล้วเอาแว่นวางไว้ที่บักบักเกยวางปกติเราจะมีอันกล่องแว่นนะจ๊ะมันจะได้แบบเออถ้ากล่องแว่นเฮาหัวอันนี้มันอยู่นี่อันเนาะเขาก็จะได้แบบระวังแต่อันนี้บ่ได้ใส่กล่องแว่นเอาวางไว้บ่ได้บ่ได้เนี่ยย่ำเถลอคนว่าฟังเจ้าขามันเบี้ยวไป <laughs> แล้วกำลังจะเดินทางอยู่แล้วบัดตันแล้วเจ้าแล้วก็เมื่อคืนแล้วตัวไปร้านซ่อมแว่นตาก็บัดตันละเจ้าอันนี้มันก็เลยเกิดเหตุที่นี่ก็คืออย่างเงี้ยคือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกับคนที่ใส่แว่นให้เป็นส่วนใหญ่ซ้ำคนก็หนึ่งขี้ลืมสองลักษณะเหมือนแบบ ภาษาไทยก็คือซุ่มซ่ามมาคนผู้ฟังเจ้าบาระมัดระวังไอ้น้องเหมือนจุ้งเนี่ยย่ำขามันทะลือไปแล้วร้อยแคว้นเลนมันบาดแตกบ่ <laughs> หรือมาอั้นก็ขี้คานพกนะจ๊ะหรือมาอั้นก็ถ้าเป็นหนุ่มๆสาวๆก็บอกโอ้ยมันเกะกะมันเสียบุคลิกภาพอ่ะเปิ้นก็เลือกที่จะใช้คอนแทคเลนส์แทนทีนี้ไอ้คอนแทคเลนส์ที่ว่าเนี่ยนะเจ้ามันก็ส่งผลทำให้นึ่งสะดวกสบายแต่ว่าในความสะดวกสบายมันก็มีข้อที่พึงจะระมัดระวังกันอยู่เอออันเนี้ยมันจะมีอะไรอย่างพ้องไปติดตามในคลิปเลยเจ้าซึ่งเป็นคลิปมาจากเพจ เอฟ ดี เอ ไทยเจ้าปะไปตั้งเกากันเลยเจ้า
ใครบ้างที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้คอนแทคเลนส์ ผู้ที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้คอนแทคเลนส์ได้แก่ ผู้ป่วยโรคตา เช่น ต้อเนื้อ ต้อลม ตาแดง ผู้ที่มีการติดเชื้อที่ดวงตาบ่อยๆ ผู้ที่มีประวัติภูมิแพ้ที่ดวงตา ผู้ที่ทำงานในสภาวะแวดล้อมที่มีฝุ่นควัน หรือละอองสิ่งสกปรกในปริมาณมาก และผู้ที่ไม่สามารถดูแลรักษาคอนแทคเลนส์ได้อย่างถูกวิธี หากผู้ใช้คอนแทคเลนส์มีอาการผิดปกติ เช่น ตาแดง เจ็บตา มีขี้ตา เห็นภาพไม่ชัด ควรหยุดใช้คอนแทคเลนส์และรีบไปพบจักษุแพทย์ทันที ในตอนที่สอง เราจะมาคุยกันเรื่อง สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเมื่อใช้คอนแทคเลนส์กันค่ะ
นะ ถามว่ามันมีประโยชน์ก็มีเจ้ามีประโยชน์ก็คืออย่างที่จงบอกกล่าวกันไปสะดวกสบายเป็นเลนส์อันน้อยๆนะเจ้าแล้วก็เอาตีอีตีกันตาอีแล้วก็แมปเข้าใส่ที่กันตาดำแล้วก็พับตาหยับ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  แต่ในระหว่างวันเราจะต้องคอยหยอดน้ำตาเทียมไปเจ้าเพราะอาจจะส่งผลทำให้การเกิดการระคายเคืองเกิดขึ้นน่ะจุงที่แบบอุ้ยร้องขอชีวิตเลยเจ้าขอบ่บ่บ่เอาบ่เอาคอนแทคเลนส์บ่เอาขอใส่แว่นจะอี้ดีกว่างามบักงามจังมันเตอร์สมคนบอกใส่แว่นตาแล้วมันจะบักงามจะบอกเออบ่เป็นหยังอย่างน้อยละฮือเฮาได้ยังคงใจดวงตาได้ปลอดภัยพอหันนะเจ้าแยกการได้เนาะงามบักงามไปก็ว่าการทำยกแขมรอบแต่กรณีก็หันใจเจ้าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาแต่ว่ายังคงจะต้องใช้แบบหน้าตาในการเยี่ยเวียกเนี่ยการกันไปอันนี้จุ้งเข้าใจแต่ว่าจะต้องนึ่งพอกอยให้ดี คอนแทคเลนส์จะต้องทำความสะอาดด้วยน้ำยาชนิดพิเศษของเปิ้ลแล้วก็ใจอย่างทนุถนอมแล้วก็ใจอย่างถูกต้องเพราะไปอย่างนั้นนะจ๊ะมันก็จะเกิดอาการระคายเคืองหรือคนที่เป็นโรคตาอยู่แล้วอ่ะเจ้าอาจจะเป็นแบบต้อต่างๆหรือว่าขี้แพ้อ่ะถ้าใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปแหมมันจะซ้ำหายเนาะและนี่ก็คือเรื่องราวที่จุ้งนำมาเสนอในวันนี้เนอะเจ้าคุณผู้ฟังอันตรายจากคอนแทคเลนส์คืออะไรและไผที่ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้คอนแทคเลนส์ก็ขยายข้อความขยายความรู้กันไปแล้วในคลิปจากเพจ เอฟ ดี เอ ไทยเนอะเจ้าเอาละ เกือบ จะเสี่ยงลึงเลี่ยมแลดแล้วเจ้าสำหรับเวลา <laughs> ก่อนที่จะหมดเวลากันไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนเลยช่วงนี้สำหรับ โตโยต้า โตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้ามีอะไรอย่างพิเศษกันพ้องในช่วงนี้แน่นอนเจ้าความพิเศษแรกนั่นก็คือโปรโมชั่นฟีลดีฝนนี้ฟีลดีดีลคุ้มทุกความปลอดภัยนั่นหมายความว่าเวลาเราเอารถเข้าศูนย์นะเพื่อนใจคำว่าเอารถเข้าศูนย์คือศูนย์ดูแลรักษารถเรานี่ละเจ้า เอารถเข้าศูนย์ไปแล้วเพื่อนจะว่าเออวันนี้จะมีรายการเช็คจะอีเนอะหนึ่งสองสามสี่ห้าและไออย่างที่ฟรีไออย่างที่อันนี้เป็นกึดก้าแหงเนอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอาเป็นว่าอย่างอาจจะก้าอะไรต่างๆที่เราจะต้องจ่ายมันก็แบ่งเป็นสามทะเลินจะอีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็จะมีตึง ฟรีก้าแหงมีตึงส่วนลดก้าอะไรนักหนาปะปานสำหรับโปรโมชั่นโฟนนี้ฟิลดีดีลคุ้มทุกความปลอดภัยจะเปลี่ยนยางกาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่กานะเจ้ามีส่วนลดกันนักหนาปะปานอันเปลี่ยนคนเดียวก็ได้ก้าจุ้งแฮะมันอย่างเอี้ยกะไปดีไข่เลี้ยวติงหูมันหลานจุ้งเนี่ย <laughs> การที่เรานำรถเข้าไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญที่ศูนย์การดูแลแบบแต่แต่ว่าว่าเปิ้นก็จะพอกอยเฮาแบบเป็นระบบเจ้ารถของเฮาก็จะยังคงมีสมรรถนะดีสามารถใช้การใช้งานได้ไปแฮมเปอร์เลอะเปอร์เตอร์เพราะฉะนั้นเรียนเจิญจะนำรถเข้าศูนย์บริการขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าแล้วเวลาแฮมก้อนหนึ่งอ้าวเข้าสู่ในช่วงของการสรุปกันแล้วเจ้าสำหรับใจแค่เล่าในวันนี้ศุกร์สิบหกเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอันไมโครโฟนหยุดเจ้า <laughs> ได้ยินจุ้งอยู่เนาะโอเค ขอบคุณนักๆเลยเจ้า วันนี้นำเสนอเรื่องของข่าวปลอมหนึ่งข่าวปลอมก็คือการโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราลงไป สแกนใบหน้าก็งกหัวงึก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 อีเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เออเราจะถูกหูบัญชีออกไปบัดเดี๋ยวนี้ Digital Wallet ได้กาบ่ได้กาเพราะฉันถอนติดตั้งเลยได้ก่อจงบอกว่าใจเย็นๆใส่ห่มๆกันก่อนนะเจ้า จงเชื่อว่ารัฐบาลเปิ้นก็จะมีมาตรการในการพอกอยความปลอดภัยข้อมูลของประชาชนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใจเย็นๆกันก่อน ในระหว่างนี้นะเจ้าถึงแม้ว่า Digital Wallet จะได้หรือว่าบ่ได้แต่คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปกดเช็คข้อมูลกันได้นะเจ้าในห้านมีหลากหลายที่เราจะสามารถใช้บริการกันกับทางภาครัฐได้ง่ายนักขึ้นในยุคดิจิทัลจะอีมีสมาร์ทโฟน แล้วก็ติดต่อกันกับทางรัฐบาลได้ง่ายมันต้องขับรถไปฮอดไปตึงกรุงเทพนะฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าแฮมหนึ่งเรื่องก็คือมลภาวะจากฝุ่น PM สองจุดห้า แล้วก็ความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์สปะโรคภัยไข้เจ็บอะเจ้ามันมาด้วยด้วยสภาวะแวดล้อมรอบตัวเฮาในหลากหลายรูปแบบ แต่บอกว่าจะเป็นฝุ่นนะเจ้าเป็นมลพิษหรืออย่างต่างๆที่เกิดขึ้น อันนี้เฮามีหลักการในการป้องกันตัวเก่าก่อนเบื้องต้นกันอยู่ละเนาะการสวมใส่หน้ากากอนามัยนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนักๆเลยนะเจ้าใส่ไปเถอะคุณผู้ฟังป้องกันฝุ่นได้ตัวป้องกันละอองจากไวรัสจากแบคทีเรียต่างๆได้กันตัวอย่างน้อยแล้วก็กรองเชื้อโรคไปนึ่งจันแล้วเจ้าบ่ให้เข้าสู่ร่างกายของเฮาง่ายล้ำไปเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องปกป้องตัวเก่าดีๆ เพราะว่าแน่นอนว่าในอนาคตมลพิษมันก็จะมาแหมในหลากหลายช่องทางเนอเจ้าส่วนของการปาหันโฆษณาโอ้อวดเกินแต่อย่างที่บอกกันละตัวเลขนี้สี่ตัวเลขหนึ่งห้าห้าหกนะเจ้าง่ายๆกันไปเนาะและก็การใช้คอนแทคเลนส์ต่างๆใจได้ใจบ่ได้ไผควรใจบ่ควรใจไผที่ใจอยู่พอกอยรักษาจะได้เพื่อให้รักษาดวงตาของเฮาให้ได้ดีที่สุดนะเจ้ามันมีอะไรเปลี่ยนเนอร์กันตานี่นะรักษาให้ดีๆเนาะเจ้าและนอกเหนือจากนี้แล้วเนาะแม่แม่ลูกน้อยน่ากินอาหารจะได้นะเจ้าอันนี้เฮาหัวกันอยู่ละบอกก่อยบอกกล่าวลูกหลานตานเต้ากันตัวเนอร์ด้วยความห่วงใยนะเจ้าวันนี้เวลาเสี่ยงละวันพุธวันพุธวันอย่างวันพุธวันเสาร์ <laughs> รายการละออนก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะเจ้าส่วนรายการเล่าข่าวยามเจ้าก็ยังคงประกันจันทร์ถึงศุกร์เนาะส่วนใจแค่เล่าของเฮาเนี่ยปากันติดละเตื้อปากันกู้วันศุกร์ต้องอั้นจุงจะตึงวันได้ก็โอ้มาไข่ไหวก้าเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะก้าย <laughs> เดี๋ยววันศุกร์หน้าปากันใหม่เนาะวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเจ้าสำหรับโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณขอบพระคุณเจ้าไว้งามๆสำหรับผู้อำนวยการสถานีร่วมลิงก์สัญญาณในวันนี้แบบสดๆกันเลยนะเจ้าและก็แหมหลากหลายสถานีที่จะขอเอารายการไปออกแหมยกหนึ่งในวันเสาร์วันอาทิตย์ได้เลยนะเจ้ายินดีนักๆส่วนใครจะพอไลฟ์ย้อนหลังนะเจ้าค่ะไปติดตามผ่านทาง Facebook Live ที่เพจใจไข่เล่าแล้วก็เพจไว้เก้ารู้เท่าทันสื่อนะเจ้าขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านอยู่เป็นกู้เป็นกิมกันสองช่องทางบอกว่าจะเป็นช่องทางการไลฟ์แล้วก็หน้าปัดวิทยุเนาะวันนี้พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจุงจาวปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานใจแค่เล่าร่ำลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อคำเขาอวดอ้าง ยกสรรพคุณมาเป็นแรงจูงใจ ช่วยลดความอ้วนอาการปวดเข่าให้เร็วไว เปลี่ยนคนผิวคล้ำให้กลายเป็นผิวขาวใส ยาวิเศษกว่าใคร จะบอกว่าไม่มีจริง ยิ่งส่วนผสมสารสเตียรอยด์ใช้บ่อยๆมันก็ไม่ดี มีอันตรายจนถึงชีวิต เพราะว่ามันสะสมในร่างกาย
ไจ้ไค่เล่า